赤いを楽しんでんじゃねえぞ。
ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าคิดบูกันนะครับผมที่ได้รับการเซ็นไคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ส่วนตัวผมนะผมมองว่าคิดบูเนี่ยมาได้มาเซ็นไคเนี่ยก็ไม่แย่นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในธีมของมาจินบูซาก้าด้วยนะครับผมผมว่าโอเคเลยนะในจุดนี้ของผมผมว่ามัน ได้รับการเซ็นไกก็เอ้ยเซ็นไกเฮ้ยเซ็นไคก็แบบว่าเป็นสิ่งที่สมควรจะได้รับแล้วนะครับผมเพราะตัวมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับใน PVP นะครับผมก็ตอนนี้เซ็นมาผมว่ามันก็อาจจะเล่นได้แหละมั้งเพราะว่ามันก็ล่วงเลยผ่านมาเกือบ2อาทิตย์แล้วนะครับผมสำหรับเซ็นไคเจ้าคิดบูนะก็วันนี้เนี่ยผมเก็บเศษเซ็นไคครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ก่อนที่จะไปรีวิวเนี่ยผมจะมาอ่าน detail กันก่อนนะครับผมมาดูตัวละครว่ามี detail อะไรบ้างนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมที่สำคัญนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทราบถึง skill ของเจ้าคิดบูแล้วก็สามารถข้ามได้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากอ่านตามผมหรือว่าอ่านจากอินโฟครับกราฟิกผมเนี่ยก็สามารถอ่านได้เช่นเดิมนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอ่านไม่ทันฟังไม่ทันก็ pause ได้เหมือนเดิมนะ pause แล้วก็ค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมส่วนถ้าใครรู้แล้วก็สามารถข้ามได้เช่นเดิมไปทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ detail แรกกันดีกว่านะครับผม detail แรกผมขอยกให้เป็น art card เลยนะครับผม art card เนี่ยการ์ดหมัดนะครับจะทำความเสียหายแบบ Impact Damage แล้วก็ไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรเลยนะที่เป็นพิเศษนะส่วนการ์ด Blast จะทำความเสียหายแบบ Impact เหมือนกันแต่ว่าจะลดค่าการใช้การ์ด Blast ลง3หน่วยเป็นเวลา10วินาทีนะเมื่อโจมตีการ์ด Blast เนี่ยโดนศัตรูนะครับผม ในส่วนถัดมาในส่วนของการ์ดเขียวนะครับผมก็คือจะจั่วการ์ด Blast ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะแล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมา 15% ฟื้นฟูคีขึ้นมา50หน่วยด้วยแล้วก็ regen หลบของตัวเองเนี่ย 60% นะครับผมแล้วก็เปิดใช้งานได้4ครั้งนะครับแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 30% เป็นเวลา15วินาทีนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการจั่วการ์ดขึ้น1ระดับนะครับผมเป็นเวลา10วินาทีแล้วก็ยกเลิก buff ผิดปกติออกนะครับ ในส่วนถัดมานะครับผมในส่วนของการ์ดฟ้าก็จะทำความเสียหายแบบ Massive Impact ใส่ศัตรูนะแล้วก็จะสุ่มได้รับความสามารถต่อไปนี้ 1-3 ความสามารถเลยนะครับผมเมื่อกดใช้งานการ์ดฟ้านั่นเองนะครับ 1-3 buff นั้นที่จะสุ่มได้ก็คือจะทำความเสียหายแรงขึ้น 20% เป็นเวลา10วินาทีทั้ง3 buff เลยแต่ว่าเราจะสุ่มได้ตั้งแต่แบบว่า 1-3 อันก็คือเอาง่ายๆ 20% ทำความเสียหายแรงขึ้น 20% อันนี้เนี่ยจะถูกสุ่มนะครับผมก็คือจะได้ 20% อันเดียวหรือว่า 20% 2 อันหรือว่า 20% 3 อันอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าได้3อันก็ stack ไปเป็น20 2 4 6ก็เป็น60ถ้าได้2อันก็40ถ้าได้อันเดียวก็ 20% นะครับผม ถัดมานะครับผมก็คือจะทำความเสียหายแบบ Massive Impact เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับการ์ด Ultimate นะแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับเมื่อกดใช้งานนะก็คือทำความเสียหายการ์ด Ultimate แรงขึ้น 50% เป็นเวลา 3 วินาทีต้านตุยเด้งเลือดเป็นเวลา 3 วินาทีเมื่อตัวละครตัวนี้โจมตีศัตรูนะครับแล้วก็มีเกราะป้องกัน Blast ด้วยเมื่อโจมตีศัตรูนะครับผมสำหรับการ์ด Ultimate ต่อมาผมยกให้เป็นเซนไค main ability และกันที่ได้ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ได้เซนไคมานะครับผมเป็น main เซนไคนั่นเองนะก็คือจะจั่วการ์ด Ultimate ขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับแล้วก็ฟื้นฟูคีขึ้นมา 30 หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตขึ้นมาไม่ใช่ 30 อันนี้ 40% นะครับผมสำหรับพลังชีวิต แล้วก็จะล็อกการ์ดมาศัตรูนะครับผมแล้วก็การ์ดมาศัตรูที่โดนล็อกเนี่ยก็จะใช้งานไม่ได้เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผม แล้วก็ยกเลิก buff ศัตรูด้วยนะครับผมสำหรับ Main Ability ของเรานะ ถัดมาเรามาดูที่ unique ที่เซนไคแล้วนะครับผม unique ที่เซนไคแล้วก็คือจะทำความเสียหายใส่ tag ไซย่าแล้วก็ tag Regeneration แรงขึ้นนะครับผม 25% ยกเลิกไม่ได้นะ แล้วก็ได้รับความสามารถต่อไปนี้เมื่อเริ่มการต่อสู้ขึ้นนะครับผม ก็คือทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 100% ยกเลิกไม่ได้ ลดความเสียหายที่ได้รับลง 60% ยกเลิกไม่ได้นะครับ ต้านสถานะผิดปกติยกเลิกไม่ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็ขณะที่อยู่บนสนามทุกๆ 4 วินาทีจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับ ก็คือฟื้นฟูคิ 30 หน่วย แล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้น 10% แล้วก็ยกศัตรูเนี่ยโดนความเสียหายของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ 20% แล้วก็ไอทำความเสียหายกับศัตรูโดนความเสียหายของเราแรงขึ้น 20% อันนี้เนี่ยก็คือจะใช้งานได้เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับผม ในส่วนถัดมานะครับผมจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับเมื่อหลบการโจมตีของศัตรูนะก็คือจะสุ่มจั่วการ์ดบนมือไม่ใช่อันนี้อะไรนะสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบนะครับผมเมื่อเรามีการ์ด3ใบหรือว่าน้อยกว่า3ใบนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำความเสียหายการ์ด blast แรงขึ้นนะครับ 15% เป็นเวลา 10 วินาทีนะแล้วก็จะฟื้นฟูเกจหลบของเราได้เร็วขึ้นนะครับผม 50% เลยนะเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อศัตรูสลับตัวนะครับผมขณะที่เราอยู่บนสนามนะก็คือจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมเปิดใช้งานได้1ครั้งนะแล้วก็ศัตรูเนี่ยถูกเพิ่มเวลาการเปลี่ยนตัวนะครับผม2วินาทีแล้วก็ฮิลได้น้อยลงไป 20% เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อลงสนามมานะก็คือสุ่มจั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบถ้าเกิดว่ามีการ์ดในมือ3ใบหรือว่าน้อยกว่านั่นเองแล้วก็จะฟื้นฟูคีขึ้นมา30หน่วยแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้นนะครับ 50% ยกเลิกไม่ได้และเปิดใช้งานได้1ครั้งนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือจะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้นะฟื้นฟูคีได้เร็วขึ้น 50% นะครับผมยกเลิกไม่ได้ลดค่าการใช้การ์ด blast ลง5หน่วยนะครับผมยกเลิกไม่ได้เช่นเดียวกันจั่วการ์ดเร็วขึ้น1ระดับแล้วก็ยกเลิกไม่ได้นะครับแล้วก็ฟื้นฟู ฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมา 30% 1 ครั้งเมื่อพลังชีวิตของเราเหลือ0นั่นเองนะครับผมก็คือ เป็นความสามารถของ Endurance หรือว่าตุยเด้งเลือดนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมทุกๆครั้งที่ใช้การ์ด Blast นะครับก็คือต้านโค้แบบพิเศษเป็นเวลา 3 วินาที เปิดใช้งานได้ 1 ครั้ง แล้วก็การเปิดใช้งานจะถูกรีเซ็ตนะครับผมเมื่อเปลี่ยนตัวละครนะ แล้วก็จั่วการ์ด Blast เป็นการ์ดใบถัดไปนะครับผมก็ความสามารถของเจ้าคิดบูก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันใช้งานได้ดีแหละมี Endurance เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีจั่วการ์ดเร็วเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าคิดบูตัวนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงใน PVP นะครับผมก็ยังไงเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปลุยกันดีกว่าใน PVP นะครับว่าเจ้าคิดบูตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนลุยกันเลยดีกว่านะครับผมใน PVP Rating Match ลุย มาครับทุกคนเกมแรกของเราสำหรับ เจ้าน้องคิดบู ผมเล่นในทีมของ Powerful Opponent นะผมเอาหมายเลข17มาด้วยเพราะว่าผมอะ แบบว่าต้องลองก่อนนะเพราะว่าเพิ่งได้เซนไคของเจ้าสามาสีแดงไปนะก็เลยโอเคผมได้จังหวะแล้ว ก็เลยแบบว่า คิดว่า ไม่รู้ว่ายังลังเลอยู่ว่าจะใช้หมายเลข17หรือว่าเจ้า CMC ดีไง คือยังลังเลอยู่ นะครับผม ก็ไม่รู้จะใช้อะไรดีเอ้านี่ไงมัวแต่พูด อ้าวแต่ผมได้นะผมได้ combo นะอย่างเงี้ย มาครับ combo เป็นของไม่ตายต้านโค3 วินาทีชิวๆแบบนี้ฟ้าต้องยัดนะครับฟ้าต้องยัด การฟ้าต้องเข้าแล้วแรงนะเนี่ย มันทันไหมเนี่ย ไม่ทันโอ้โห รู้ทั้งรู้ว่าไม่ทัน มือ ตีมือ โอ้โหผมนึกว่าเขาจะหมัดไม่หมัดว่ะ ได้ โอ้ยเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมหนาเหลี่ยมเตอ เหลี่ยมเตอเหลี่ยมเตอ โดนคนเหลี่ยมเหลี่ยมนี่มันน่ากลัวอย่างนี้นี่เองโอเคการ์ดหมดไงโดนเราทำลายการ์ดและการ์ดเขียวผมเยอะจัด การ์ดเขียวผมเยอะจัดผมบอกไว้เลย ชอบควิกไงโอ้โหไม่อีกแล้วอีกแล้วอะไรเนี่ยผมเล่นอะไรเนี่ยเกมแรกมามึนตื่อมึนจึก ชิวครับคิดบูเราน่าจะรับไว้ไหวมีฮิวด้วยจากการ์ดเขียว2ใบ แฮ่แฮ่มาแล้วหนึ่ง อ้าวค้าง อย่าบอกนะนี่แบบทรงนี้หลุดแน่นอนนี่หลุดจริงครับผมก็ <laughs> ไว้เท่านี้แล้วกัน มาครับมาต่อเกมถัดมาเลยแล้วกันเพราะว่าเกมที่แล้ว สู้กับบอทยาวเลย เขาหลุดไง เขาออกไง กลัวไง กลัว กลัวเหรอ กลัวคิดบู เปลี่ยนเลยครับ เขาเปลี่ยนแน่นอน นั่นไง <laughs> อ่านเกมครับ อ่านเกมต้องขาดเหมือนกระดาษ A5 A6 ไป ไม่เปลี่ยนหรอกแดงอะ ผมว่าแล้วไม่เปลี่ยนหรอกแดงอะ มาดิ แล้วเรารีเกตหลบไง อีแฮ่อีแฮ่คิดบูเราขำตลอดเวลา ผมบอกไว้ก่อน ขำเหมือนคนบ้า แล้วไปก่อนเลยครับผมสำหรับสีม่วงของโกคูแบ็กแล้วผมหลบได้ เอ้ย จะโจมตีได้ปะเนี่ย น่าจะได้นะ perfect แบบนี้ สวยและแรงด้วยต้านสีด้วยวู้แรงจัด การไฟยัด เลยแรงจัด ทำอะไรเพื่อน แล้วผมหลบอย่างนี้อีกแล้วจังหวะอย่างนี้แล้ว จังหวะหลบอย่างนี้อีกแล้ว หายครับหาย เรามีการ์ดเขียวชิวๆ เอ้า ผมไม่ได้จะทำแบบนี้อ่ะ มันทำลายการ์ดเขียวผมทุกใบเลยเมื่อกี้ จะบ้าตาย คือมันทำลายการ์ดเขียวปุ๊บ ผมจะกดการ์ดเขียวปุ๊บ มันก็ทีนี้ก็เรียบร้อย ลาก่อนเลย เฮ้ย แบบนี้เราได้จบแล้วเนี่ย หลบ ไอ้เขียวรอจังหวะ โอเค ต้อง blast นะ แล้วก็เพื่อเอาลงมากด main ability แล้วน่าจะได้จบท่าสวยครับผมเกมนี้ก็เดี๋ยวเราไปเจอเกมถัดไปเกมไวจัด เกมต่อมาทุกคนลุยกันต่อลุยงาน ไปครับคิดบูต้องโชว์แล้ว ตาที่แล้วได้โชว์อยู่ป่ะก็โชว์อยู่นะนิดนึง สเต็ปช้าสเต็ปช้าครับผม เน้นสเต็ปช้าและ drop combo สวยงามมากแบบนี้เขาน่าจะเปลี่ยนสีเขียวหรือเปล่าโอ้โหแล้วมือไปกดโดนการ์ดเขียวไงเพราะเขา โอเคได้การ์ดเขียวบึ้ม เฮ้ยมันไม่ได้นี่หว่าลืม การ์ดเขียวยังมีอยู่ดีนะ เขาก็โดดพอดีด้วย ยัดไป เลยการ์ดเขียวเราเยอะจัดทุกคนโอ้โหการ์ดเขียวอีกแล้ว ยังน่าอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ก็เพราะว่า โอ้โหเขาถอยว่ะไม่เป็นไร โอเคหลบได้อยู่ เขาแถบเลยครับผมเพราะกลัวการ์ดเขียวเราจัด แล้วผมมีการ์ดเขียวต่อโอ้ ผมกดชาร์จไปแล้วไงเมื่อกี้จะเล่นชาร์จแบบชาร์จ step ต่อไงจะหลบแบบหลบ step เป็นการ step การเขาเรียกว่าอะไรนะ step ชาร์จหลบ หลบไงสวย perfect แวนูด เปลี่ยนมาเหอะโกฮังอ่ะเปลี่ยนมาเหอะโกฮังอ่ะ โอ้ยแรงแรงจัด สวยงามได้ Perfect Vanish อีกแล้วแบบนี้ก็บอกลาเลยครับผมบอกลาเพื่อนบอกลาได้เลย เอ้า อุ้ยแบบนี้ชีวิตแรกหายไปแล้วโอ้โห เขารู้ทันเราอ่ะ เขารู้ทันเราทุกคน เปลี่ยนเลยครับโอ้โหยังมีต้านโคบอยู่อีกนะไอฮังผมยัดเลยแค่นั้นแหละสวยงามมาก เพราะคือเขาชีวิตแรกเขาไปแล้วนะ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนนี่คือลาก่อนนี่ไงต้องเปลี่ยนใจมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่ขาไม่มีกดชาร์จสเต็ปไม่ได้ เวลาเขาเกตหมัดแล้วนี่ว่าแล้วเรียบร้อยผมกด <laughs> อย่าบอกนะโอ้โหมันก็แรงเกินมันถอดสมองเล่นเกินไปหรือเปล่าไอโกฮังม่วงเนี่ย ดูดิไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไร damage การ์ดไอ้นี่ก็แรงเวอร์แบบเวอร์จัด มาต้านกันไปเลยให้มัน รู้กันไปเลย90ไงให้มันรู้กันไปเลยเพื่อนเปลี่ยนมาไอแกมมา1 and 2แต่ว่าอย่าพึ่งไม่ต้องเปลี่ยนครับแบบว่าตุยนี่ไง คือ ตัวมันถอดสมองจริงไอโกฮังเนี่ยเอ้า แล้วเขาบักนั้นนะเราโจมตีได้นะเนี่ย สวยอู้แรงแรงแรง เอาเปลี่ยนเขียวมาแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับลาก่อน และเหลือแต่สีเหลืองแบบนี้ก็เรียบร้อยได้จบสวยอีกแล้วครับผมเดี๋ยวแบบนี้เจอเกมถัดไปแน่นอน เกมถัดมาครับทุกคน ลุยลุยลุย เจอทีมซุนไม่ใช่ซุนแฟมไฮเบไซย่า ไฮเบไซย่าอย่างนั้นหรือ ไปครับบลาครับผมมีต้านโคบไป แล้วมีต้านโคบที่คิดบูอีกเหมือนเดิม สวย มาดิโอเคเปลี่ยนสวยงามมาก โอเคแล้วเรา4วิแล้วเราได้ damage เพิ่มขึ้นมา 10% แบบนี้เราก็ยัดการ์ดฟ้าสุ่ม damage ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เมื่อกี้น่าจะได้แค่2ป่ะ อะไรเนี่ยรออะไรเนี่ย รอ เขารออะไร เอาแล้วเขาเปลี่ยนอะไรเนี่ยนึกว่าผมนึกว่า AFK ที่ไหนได้เขาก็เปลี่ยนนี่หว่า โดดไหม เอ้าไม่โดดโอ้คนนี้เป็นแปลกๆเว้ย ลดแรงหรือเปล่าเนี่ย ปาร์ตี้ลดแรงหรือเปล่า ลดแรงปะเนี่ยดู ปาร์ตี้ลดแรงชัวร์ เขาไม่สู้เลยอ่ะ เอ้าไม่สู้เลยเกินไปเปล่า ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยโหเขาลดแรงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อ้าว หมัดก็เลย ไปครับกดการ์ดมาต่อโอเคสวยงามแบบนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยนะครับผม น่าจะไม่มีอะไรแล้วคนนี้ก็น่าจะชิวผมว่าน่าจะปราบได้ชิวๆนี่ไงและการ์ดจบการ์ดเร็วไงบลาสมาก็จบครับผมเรียบร้อยเหลือบีสโกฮังตัวเดียวได้จบสวยหรือเปล่า ได้จบสวยหรือเปล่า หลบ perfect คือยังไงหลบ perfect ก็เรียบร้อยครับผมได้จบสวยแน่นอนเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่าครับผมมันอาจจะดูอึดอัดไปหน่อยนะเกมนี้โอ้ย เกมนี้ครับผมเจอกับ ไซย่านะครับผมไซย่าได้อยู่นะไซย่าหรือซุนแฟมิลี่อีกแล้วใช่ไหม เอามาดิมาดิ ผมกดแซบด้วยช่วงนี้ไม่แซบละ47กำลังจะบอกว่ากดแซบเลยแต่ไม่แซบละหมัดไหมเรียบร้อยครับผมหมัดมาแบบนี้ก็เรียบร้อย บาสเลยดีกว่าอย่างงี้ โอเคสวยงามมาก โอ้ยแล้วมันทำไมมันแรงขนาดนั้นนะซามัส โอ้ยแรงจัดแรงจริง อ่ะสวยโอ้ยแล้วแรงฟรีเซอร์แรงต่อเนื่อง ต้านโคบด้วยทุกคนโอ้โหฟีด เวอร์ไปนายก็เอาเวอร์ไป โอ้โหแล้วเขาจังหวะได้ไงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรให้เขาบ้างนะ เปลี่ยนมาเลยครับคิดบูของเรา เอาการ์ดหมด อ่ะสวยครับแบบนี้ โดนอีกเพื่อนโดนอีกแน่ อู้ บ้าไป เรียบร้อย เรียบร้อยอู้เหมือนแรงเกินอ่ะเนี่ย สวย ฮึบโอเคสวยครับผมสเต็ปจำจาม อ่ะออกเลยแค่นั้นแหละ ทนสเต็ปไม่ไหว มาครับเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะก็ เจอกับอะไรอันนี้มาจินบูซาก้าหรอ เจออีกแล้วมาจินบูซาก้าเจอตลอดมา ไม่รู้ผมได้ combo มาได้ยังไงไม่รู้แต่ผมไปแล้วครับตานโคครับ ตานโคแบบพิเศษแต่ได้แค่3วินะการบลาสทุกคนอย่าคิดว่า แต่เรากดการให้เขาหลบไปเลยดีไหม สวย หลบแล้วเปลี่ยนมาจังหวะนี้ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเรารีเกตหลบเร็วอยู่สวยโดดไหมโดดสิครับรออะไรจังหวะนี้เป็นของผม100 เปอร์ มันต้องเปลี่ยนคิดบูมาแล้วแหละทุกคนต้องเปลี่ยนคิดบูแล้วเพื่อน สอดนี้ต้องเปลี่ยนคิดบูแล้วแหละเปลี่ยน นั่นไงเห็นไหม คือนายจะทนให้โกฮังชีวิตแรกไปไม่ได้หรอก ไปครับเดี๋ยวยาวๆครับรันยาวๆแบบนี้การฟ้ายัดได้ รอจังหวะสวยๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆเล่นใจเย็นๆเข้าไว้ เว้ย เฮ้ยเขาหลบอะ <laughs> เขาโดดหลบอะน่ะฮึบ โอ้นึกว่าโดดหลบไม่โดดเหรอแต่ก็มาชนพลังได้เหมือนกันผมชนได้หมดอะ ช่วงนี้มาแรงไง โอ้โห กดได้เนี้ยบไงกดได้เนี้ยบ drop ข้างบนหนึ่งที โอเคสวยครับแบบนี้สบายสบายเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนไหม drop นั่นไงจังหวะมันต้องเปลี่ยนแหละมันต้องกลัวบ้างอะแล้วแบบนี้โตก็หายดิครับรออะไรอะทุกคน โตก็ไม่อยู่ไปก่อน เรียบร้อยโอ้โหคิดบูก็โอเคอยู่เนี่ย เซ็นใครมาก็ได้เล่นได้เซตหย่ออยู่ได้เซตหย่ออยู่ ผมกดเมนมาตรงนี้ไม่มีอะไรแต่ผมหลบได้ยังไงแล้วโดดไหมล่ะโดดแบบนี้ก็ไปเลยครับผม คิดบู different play เรียบร้อยไปก่อนคิดบูเอ๋ย ผมจะรีเกนหลบทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้เกือบทันเกือบทัน นิดเดียวนิดเดียวจริงๆถ้านิดโอ้ถ้าเมื่อกี้ถ้าคิดบูหลบได้นะคิดบูแบบ super super MVP อ่ะ เขาจะทำอะไรอ่ะเขาไม่ เอาสวยเอา ผมกดอะไรของผม โอ้ my god แบบนี้เขากดเมนหรือเปล่าโอ้ ถ้ามีเมื่อกี้ถ้ามี หมัดกันบลาสนะโอ้โหผมบอกเลยว่า ได้แซบ เมื่อกี้ผมบอกเลยว่าได้แซบแน่คิดบูอ่ะโอ้โหถ้าคิดบูมีหมัดกันบลาสนะอยากให้มีเหลือเกินโอ้โหนี่ก็เกือบตาย มันไม่ต้องทำอะไรเลยไอโกฮังตัวนี้มันถอดสมองเล่นก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยโอ้ เกินไปหรือเปล่าเมื่อกี้ดูดิ จากทีมผมเลือดเต็มๆอ่ะ โกฮังตัวเดียวคือเอาแบบพลังชีวิตเพื่อนร่วมทีมผมไปอะไปหมดไปแทบหมด โอ้เหนื่อยใจจริงๆ เราจะเอาเขาตุยปะเนี่ยไม่ใช่สายหมัดด้วยดิ สายบลาสแบบนี้ต้อง RR อ่ะทุกคน ไม่อยากกดการ์ดฟ้าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพอกดการ์ดฟ้าปุ๊บเลือดเขาก็เด้งขึ้นมาก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม น่าจะชนะแล้วแหละนะครับก็คิดบูในวันนี้นะผมว่า มันก็โอเคนะสำหรับคิดบูมันโอเคระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันเซ็นใครมาแล้วมีโจทย์การ์ดเร็วให้มี2ชีวิตให้คือ endurance นะครับผมแล้วก็ทุกอย่างโดยรวมมันดีนะครับผมก็ยังไงเนี่ยผมฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปแล้ววันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้จริงๆนะครับบ๊ายบาย